พี่น้อง เก็บสตอเบอรี่อีกแล้วจ้า สตอเบอรี่ระเบียงหน้าบ้านจ้ามื้อนี้ โอ้ย เก็บได้หลายอยู่เดะ เก็บเสร็จแล้วก็จะให้ท่านคุณกินแบบสดๆนี่ล่ะจ้า เห็นบ่เห็นบ่ พู้นเดะ นี่หน่วยหนึ่ง ต่อต่อจ้ะ ต่อต่อ นี่นะ บ่ได้ฉีดยาเดะ มีกินอยู่เห็นบ่ แล้ว อ้าว หน่วยหนึ่ง ส่งต่อค่ะ ส่งต่อ <laughs> Bitte schön.
Wunderbar, Dankeschön. Oh.
เออ พอดีท่านคุณกินอาหารเย็นเด้
Ja, sind noch ein paar. Die werden sonst schlecht.
Ja, sind wir noch ein paar. Ja, ja, das schmeckt gut, ne?
Mhm. Mhm.
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเก็บสตอเบอรี่ระเบียงหน้าบ้านนำกันอีกแล้วจ้า บ่หลายแต่พอได้กินได้เก็บจ้า แต่ว่าอยากอวดอยากอ้างเนาะ เพราะว่ามันปลูกเอง เก็บเอง กินเอง นักเลงพอ อุ๊ย อุ๊ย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 ทางนี้ เออ อันมันเหลือจักหน่อยมื้ออื่นเช้าจั่งมาเก็บ อุ้ยน้อยน้อยจั่งซี้ก็หวานก็แซ่บเด้อ นี่ อืม หวานฉ่ำ
Gut, wa? Na, siehst du. Hat sich ja gelohnt.
อืม
Mhm.
Hast du schon probiert?
Nö.
Nee, ist aber ganz schön süß.
Mhm.
อาหาร สตอเบอรี่ระเบียงหน้าบ้านเด้พี่น้อง ขนมปังแล้วก็ผักสดสลัดเห็นบ่ แบ่งกันกินเด้ แอลกับท่านขุน กับไก่กับกระต่ายจ้ะ นี่ล่ะจ้ะชีวิตของเราเนาะ ง่ายๆ ตามสไตล์ของสาวเมืองเกินร้อยจ้า อืม อืม ฉ่ำหวาน แซ่บ
Und Kommunikation seien unverzichtbar. Dazu zählen das Navigationssatelliten- und Zeitgebungssystem Galileo sowie IRIS Square, eine multiorbitale Satellitenkonstellation von der E U
Hab ich doch auch schon gegessen.
E U.
Das ist auch eine Frage von Souveränität am Ende. Und der Krieg in der Ukraine wäre ohne Satelliten nicht möglich. Und da sieht man, wie wichtig das für uns auch in Europa ist, hier eigenständig zu werden und aus der Abhängigkeit herauszugehen.
Deutschland will